การรู้จักประมาณตน ทำให้คนเรารู้จักใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ได้ เหมาะพอเหมาะ พอดีกับงาน และได้ ประโยชน์สูงสุด เต็มตามประสิทธิภาพ ทั้งยังทำให้รู้จักขวนขวายศึกษาหาหาความรู้ เพิ่มพูน ประสบการณ์อยู่เสมอ เพื่อปรับปรุงส่งเสริมศักยภาพในตนเอง ให้ยิ่งสูงขึ้น ผู้รู้จักประมาณตน จึงสามารถทำตนทำงานได้ ผลดี กว่าคนอื่น ผู้ที่แม้จะมีความรู้ความสามารถ มากกว่าแต่ไม่รู้จักประมาณตน
การประเมินสถานศึกษาพอเพียง เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวัน โรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวัน บริหารงานโดย นายธรรมวัฒน์วิไลพิษ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวัน และนายภัทรพงษ์เมธาคุณวุฒิ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวัน มีคณะครู จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน บุคลากรธุรการการเงินจำนวนสองคน คุณครูชาวต่างชาติจำนวนสองคน นักการภารโรงจำนวนสามคน และนักเรียนทั้งหมดจำนวน หกร้อยสิบ คน เอกลักษณ์ของสถานศึกษาคือ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารการจัดการศึกษา อัตลักษณ์ของสถานศึกษาคือ เป็นคนดีมีวิถีพอเพียง วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา ผู้เรียนมีคุณภาพ คุณธรรมนำสู่ความเป็นเลิศตามความสนใจ ก้าวไกลสู่สากล โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา ทั้งการศึกษาในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของท้องถิ่น การดำเนินการของสถานศึกษา เพื่อรับการประเมินศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านบุคลากร ผู้บริหารเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการในสถานศึกษา เป็นผู้มีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนำไปสู่การขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากหน่วยงานภายนอก ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครู ครูมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสื่อ นวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถถ่ายทอดความรู้สู่เพื่อนครูภายในโรงเรียน และครูแกนนำมีความรู้ความสามารถ ดังจะเห็นได้จากการขยายผลของครูแกนนำไปสู่หน่วยงานและสถานศึกษาต่างๆ เพื่อสร้างเครือข่ายการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สิบสี่ แห่ง นอกจากนี้คณะครูทุกๆท่านยังมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียน ผู้เรียนโรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวัน เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีตัวแทนนักเรียนแกนนำที่มีแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีส่วนร่วมในการถ่ายทอดความรู้สู่เพื่อนๆ น้องๆ และพี่ๆภายในโรงเรียน รวมถึงเป็นกำลังสำคัญในการขยายผลสู่สถานศึกษาภายนอก คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาได้เข้าร่วมกิจกรรมการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เห็นคุณค่าและมีส่วนสนับสนุนกิจกรรม การขยายผล การขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอก จนได้รับรางวัลมากมาย ดังนี้ โรงเรียนพอเพียงท้องถิ่นต้นแบบจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น รางวัลสถานศึกษาพอเพียงจากกระทรวงศึกษาธิการ องค์ประกอบที่สอง การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวันได้มีการแบ่งเขตพื้นที่ตามห้องเรียน เพื่อรับผิดชอบการทำความสะอาดบริเวณรอบโรงเรียน ตามแนวทางการดำเนินงาน โครงการบริหารงานอาคารสถานที่ โดยโรงเรียนของเรามีอาคารเรียนและห้องเรียนที่เพียงพอต่อจำนวนผู้เรียน สามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสมกับกลุ่มสาระวิชาที่เปิดทำการสอน โดยมีคุณครูประจำสายชั้น และหัวหน้าระดับ เป็นผู้ควบคุมดูแลสภาพแวดล้อมของแต่ละอาคารเรียนอย่างเป็นระบบ รวมถึงการได้รับความร่วมมือจากชุมชน หน่วยงานอื่นเช่น เจ้าหน้าที่กองช่าง เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เข้ามาดูแลความเรียบร้อยในเรื่องท่อระบายน้ำไม่ให้อุดตัน และการเข้าร่วมรณรงค์โครงการสุขาน่าใช้ จนส่งผลให้โรงเรียนของเราได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสุดยอดส้วมสะอาดปลอดภัยน่าใช้บริการในสถานศึกษา และรางวัลระดับดีเยี่ยม โรงเรียนปลอดลูกน้ำยุงลายเป็นต้น ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานที่หนึ่ง ฐานการเรียนรู้บ้านเวฬุวันพอเพียง ฐานที่สอง ฐานการเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ ฐานที่สาม ฐานการเรียนรู้การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ฐานที่สี่ ฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะรีไซเคิล ฐานที่ห้า ฐานการเรียนรู้โรงเรียนธนาคาร ฐานที่หก ฐานการเรียนรู้ตัดผมเสริมสวย ฐานที่เจ็ด ฐานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง ฐานที่แปด ฐานการเรียนรู้อาหารไทยและเบเกอรี่ ฐานที่เก้า ฐานการเรียนรู้ร้านสวัสดิการพอเพียง ฐานที่สิบ ฐานการเรียนรู้กีฬาเปตอง ฐานที่สิบเอ็ด ฐานการเรียนรู้กีฬาเซปักตะกร้อ ฐานที่สิบสอง ฐานการเรียนรู้โครงงานปฐมวัย ฐานที่สิบสาม ฐานการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ฐานที่สิบสี่ ฐานการเรียนรู้ห้องคลินิกภาษา ฐานที่สิบห้า ฐานการเรียนรู้ศิลปะ ฐานที่สิบหก ฐานการเรียนรู้ห้องสมุด ฐานที่สิบเจ็ด ฐานการเรียนรู้โรงเรียนคุณธรรม องค์ประกอบที่สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนของเรามีโรงเรียนเครือข่ายการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้รับการยอมรับจากหน่วยงานราชการต่างๆมากมาย โดยมีสถานศึกษาต่างๆได้เข้ามาศึกษาดูงานสถานศึกษาพอเพียง เริ่มตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันจำนวนทั้งสิ้น สามสิบห้า แห่ง พวกเราได้เผยแพร่ความรู้และสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอีกจำนวน สิบสี่ แห่ง โรงเรียนของเรามีความยินดีและสามารถบริหารจัดการเพื่อรองรับการขอศึกษาดูงานจากสถานศึกษาและหน่วยงานราชการต่างๆดังกล่าวด้วยความยินดียิ่ง และสามารถเป็นพี่เลี้ยงในการให้คำแนะนำเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษาและหน่วยงานราชการเหล่านั้นให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงได้ แนวทางการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นนั้น แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวัน เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาเพื่อจะได้เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทตามที่ท่านทรงสั่งสอนแนะนำและวางแนวทางไว้เพื่อการอยู่ดีมีสุขโดยถ้วน คือความพอมี พอกิน พออยู่ พอใช้ และจะก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนสืบไป